สวัสดีครับทุกท่านผมไปเจอเพจหนึ่งนะครับเกี่ยวกับBaby Doge นะครับผมก็ เป็นของชาวต่างชาตินะครับผมเป็นของชาวต่างชาติก็ไม่รู้ก็พูดอะไรนะครับเดี๋ยวผมใช้ ก็ยอมรับว่าภาษาไม่ได้เลยนะครับก็อ่านตะกุกตะกักนะครับก็อ่านไปด้วยกันนะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาจะมา กรองแล้วก็สรุปตามคลิปให้มันดีนะครับเดี๋ยวผมต้องนอนแล้วเวลา 0.17 น.นะครับผมก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาแต่ไปเจอสิ่งนี้มานะครับสำหรับ babydoge นะครับก็ 11 เหตุผลที่ควรลงทุนนะครับเอาเป็นว่าเขาแปลแบบไหนตาม Google ผมก็เอาแบบนั้นเลยนะครับ และสนุกกับ babydoge นะครับก็ 1 ก็1นะครับผม มากกว่า 40% นะครับผมของอุปทานที่ถูกเผาใน 5 เดือนนะครับผู้ถือครอง 2 ถึง ผู้ถือครอง 2 นะครับ 2 ก็ 2 ครับผม ผู้ถือครองนะครับ ใน 5 เดือนของผู้ถือ2ผู้ถือครอง 1 ล้านคนใน 5 เดือน บางสิ่งที่ชิบะอินุได้ตัดสูญไปแล้วบางส่วนหลังจาก 1 ปีนั้น 2 มี CertiK อยู่แล้วนะครับผมมี CertiK อยู่แล้วนะครับผม CertiK อยู่แล้วนะครับหมายถึงอะไรครับตัวนี้ มันหมายถึงอะไรนะครับดูนิดหนึ่งนะครับแปลหน่อยนะครับผม มีใบรับรองนะครับผมนะเพื่อนๆนะมีใบรับรองอยู่แล้วนะครับ ลงทะเบียนแล้วในหลายสิบแห่งของการแลกเปลี่ยนอย่าหัวเราะผมนะครับผมก็เหมือนกับผมอ่านแค่เข้าใจของผมเองนิดหน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูต่อนะผมจะไปช้าๆแล้วเพื่อนๆลองอ่านเองนะครับ ลงทะเบียนแล้วในหลายสิบแห่งของการแลกเปลี่ยน รวมถึงแพนเค้กด้วยนะครับผมพูดถึง PancakeSwap ผู้ที่ซื้อบน DeFi ได้รับค่าคอมมิชชั่น 5% จากการทำธุรกรรมการซื้อขายโดยตรงและ ขายในกระเป๋าเงินนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนะครับขออนุญาตดูดนมก่อน ข้อ 6 นะครับผมถอดแผนงานโครงการของคุณเองนะครับผมรวมถึงโทเค็นพิเศษล้านล้านที่ถูกเผาในวันครบรอบ 1 เดือนของคุณนะครับ <laughs> นี่คือเป็นภาษาที่เขาแปลผมว่าอ่านตามนี้นะเพราะผมไม่ได้ดูภาษาอังกฤษควบคู่ไปด้วยข้อ 7 นะครับ อ้างมากกว่า 1 ครั้ง โดยเกือบล้านล้านผู้ประกอบการ นะครับมีคำว่าอีลอน มัสก์ด้วยนะครับข้อ 7 นะครับข้อ 8 ห้างยิงโดยคนดัง อีกคนในนิตยสารนะครับผม ก็โอเคนะครับนิตยสารชื่อดังนะครับ ข้อ 9 มันมีเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนแปลงการ มันมีเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนแปลงมันมีเทคโนโลยี ที่จะเปลี่ยนเป็นการแลกเปลี่ยนของตัวเอง นอกจากการออกแบบตลาด NFT NFLS NFLS นี่คือตัวอะไรผมไม่แน่ใจนะ ก็ดูก็คอมเมนต์ได้เพื่อนๆนะก็คือบัตรเดบิตและบัตรเครดิตที่จะปรับขนาด และยอมรับของทารกคือยอมรับอะไรไม่รู้กันต้องไปดูภาษาอังกฤษนะครับคำนี้นะครับ และยอมรับในสถานประกอบการต่างๆทั่วโลกจึงเพิ่มมูลค่าให้กับ Ecosystem คริปโตฤดูร้อนนะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็เราจับประเด็นได้ว่า น่าเกี่ยวบัตรเครดิต บัตรเดบิตนะครับนะครับนะครับ เปลี่ยนตัวนะครับผมก็เพื่อนๆลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปช้าๆที่ภาษาอังกฤษเผื่อว่าเพื่อนๆได้ภาษาอังกฤษแล้วก็แคปจอไปอ่านกันเอาเองนะครับ ข้อ 10 นะครับผม สะพาน Ethereum กับ Uniswap นะครับ ข้างนอก นั้นสามารถจินตนาการได้ว่า ทั้ง Binance Blockchain และ Ethereum Block นะครับ Blockchain จะสามารถให้ บริการผู้ใช้ของพวกเขาและเป็น ข้อได้เปรียบในการแข่งขันนอกจาก ความเร็วในการทำธุรกรรม ซึ่งเป็น 5 วินาทีนะครับ สูงกว่ามีมี่ CO มีมิโก้นะครับมีมิโก้ ก่อนหน้านี้พวกเขานะครับ ก่อนหน้านี้พวกเขา INS Shiba Inu นี่คืออะไรครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆลองดูเองนะครับ INS Shiba Inu และ Dogecoin สิ่งนี้ ในคำอื่นๆมันมีอุปทานไม่จำกัด อ๋อ มันมีอุปทานไม่จำกัด มันอยู่ใน Binance และมูลค่านะครับ 25 ล้าน 20 25 10 ดอลลาร์ เดี๋ยวแป๊บนะครับผมดูก่อนนะ พิมพ์ว่าไงนะครับผม มูลค่า 25 10 ดอลลาร์นะครับผม เป็นเรื่องที่ดีนะครับ จะ จำไว้ว่าเพียงที่จะทำลายนักเศรษฐศาสตร์นะครับผม ในการปฏิบัติหน้าที่อาศัย วิจารณ์อุปทาน 40 ล้านปีและการระเบิดตัวของ Baby Dogecoin นะครับ เพื่อนๆลองดูนะ ผมยอมรับว่าผมอ่านไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้กรองมาก่อนนะครับ ไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนต้องขอไปด้วยนะครับ11นะครับผมมี Coinbase และ Binance จีบกับเธอหลังจากโพสต์การจีบกับเธอนี่คือเป็นการท้าตามหรือว่าเป็นไม่แน่ใจว่า Binance จะเสนอเข้าไปหรือว่า Baby Doge เข้าไปนะครับผมก็ทั้ง Coinbase ทั้ง Binance นะครับต่อไปก็จะเป็น Robinhood หรือ Kraken อะไรก็แล้วแต่จะต้องมีเกิดขึ้นอยู่แล้ว ให้ไปอยู่ Binance ก่อนสักปีก็ได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แสดงว่า พวกเขาแพลตฟอร์มของพวกเขาแม้ว่าจะไม่มี ไม่มีสายไม่จะไม่มีสายแนบมาสำหรับตัวนี้ คือยังไงอ่ะคือ มี Coinbase และ Binance นะครับผมก็ มีการโพสต์จีบเธอหลังโพสต์การแสดงของพวกเขาบนแพลตฟอร์มนะครับ ก็น่าจะมันมีส่วนได้ส่วนเสียก็คือน่าจะทำอะไรสักอย่างแล้วกับ babydoge นี่ครับผมแล้วก็น่าจะมีการทวิตต่างๆนะครับผมก็สื่อให้เห็นว่าน่าจะเข้า Binance หรือ Coinbase ประมาณนี้นะครับผมคิดว่านะผมไม่สามารถแปลได้ตามที่เขาว่านะครับแต่ผมเข้าใจของผมในความรู้สึกลึกๆและในที่สุดก็มีทีมของผู้ใจบุญนอกจาก DEVS ที่สร้างผลงานมากมายในการ ป้องกันผู้สูงอายุเด็กและสัตว์นะครับผมเนี่ยคือมันใช้งานนะครับแล้วก็ทำบุญด้วยนะครับผมในการบริจาคให้สัตว์แบบนี้ผมชอบนะครับผมถ้าไม่เป็นไป ได้ ถ้ามันไม่น่าเป็นไปได้ที่จะน่าลงทุนในวิรถหลังจากเหตุผลนี้ โอเคเอาเป็นว่าผมเข้าใจในตัวของผมนะครับนี่คือเป็นข่าวดีนะครับสรุปสั้นๆว่ามันดีนะครับผมโอเคนี่คือเขาเป็นภาษานะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวผมเอาของผมไปดูมาแล้วผมอ่านนะจะลงในตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆตรงนี้นะครับแล้วแคปจอนะแคปจอถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นภาษาอังกฤษเพื่อนๆก็ไปจัดการเอาเองนะครับแคปจอเสร็จยังครับโอเคนะครับก็1ถึง9นะครับเดี๋ยวสไลด์ขึ้นไปนะครับสไลด์ขึ้นไปนะครับผมนะครับฝรั่งก็จะมีความรู้มากกว่าเรานะครับเพราะว่าบ้านเขาคือเขาอาจจะศึกษาลึกๆจริงจังนะครับผมเกี่ยวกับ babydoge นะครับเราจะต้องรอสารจากที่นู่นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วถึงจะแปลงเป็นไทยแต่ผมนี่คิดข้ามเมฆคิดไปก่อน คนอื่นนะครับผมมองถึงโอกาสนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ตะกุกตะกักต้องขอโทษจากใจเช่นกันนะครับหลายคนบอกว่าทำไมผมไม่สรุปมาก่อนนะครับนั่นหมายความว่าคุณอยากจะเอาง่ายๆเกินไปนะครับดังนั้นแล้วผมไม่สรุปให้นะครับผมเพราะผมเองก็สรุปไม่เป็นนะครับโอเคตลาดก็แดงอยู่นะครับเป็นธรรมดานะครับผมก็ ค่อยมาว่ากันต่อนะครับผมจะตายผิดตายถูกเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะครับตอนนี้เที่ยงคืน25นาทีแล้วนะครับก็กลัวว่าจะหลับลืมและกลัวว่าโพสต์ที่ผมอ่านไปเดี๋ยวมันหายก็ลงคลิปไว้ก่อนเฉยๆเผื่อว่าดูสัก 4-5 คนก็ยังดีนะครับขอบคุณทุกคนครับผมขอให้ทุกคนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ